วันนี้วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
อย่าเล่นนะครับ
ตอนนี้อยู่ที่อุทยานราชภัฏนะคะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เวลาขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนะคะ
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
กำลังนั่งเรือนะคะ
พระบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระบรมราชานุญาตให้จัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระ ไปไหมครับ ยังมีที่ว่างอยู่หลายที่นะครับเชิญนะครับ นั่งฟรีครับไม่เสียตังค์ครับนั่งฟรีครับ มาได้เลยครับ เชิญครับนั่งฟรีครับแถวละห้าคนนะครับ